ลองจินตนาการว่าเราวางแผ่นกระจกใสตั้งฉากกับพื้น แล้วมีมือเล็กๆ คู่หนึ่ง ค่อยๆ ปีนขึ้นไปบนกระจก หยุดนิ่งอยู่ได้โดยไม่หล่นลงมา ถ้าภาพนี้เกิดบนเวที เราอาจคิดว่าเป็นมายากล หรือใช้กาวบางอย่างช่วย แต่ในธรรมชาติมีสัตว์ชนิดหนึ่งทำแบบนี้ได้จริง โดยไม่ต้องใช้กาวเหนียวสักหยดเดียว สัตว์ตัวนั้นก็คือตุ๊กแก คำถามคือเท้าของมันเหนียวได้ยังไง แล้วทำไมถึงปล่อยเท้าจากพื้นผิวได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ทิ้งคราบอะไรไว้เลย สำหรับคนไทยคำว่าตุ๊กแกมักจะนึกถึงสัตว์ตัวค่อนข้างใหญ่ ลายจุดสีส้มน้ำเงิน เกาะผนังบ้าน และส่งเสียงร้องดังตุ๊กแก นั่นคือกลุ่มตุ๊กแกในสกุล gecko เช่น Gecko gecko ที่พบได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนตัวเล็กๆ ที่เกาะอยู่ตามผนังใกล้หลอดไฟในตอนกลางคืน หลายคนเรียกจิ้งจกติดปาก แม้จริงๆ แล้วก็อยู่ในกลุ่มกิ้งก่าจำพวก gecko เช่นกัน ทั่วโลกมีกลุ่มตุ๊กแกอยู่หลายพันชนิด กระจายตั้งแต่เขตร้อนไปจนถึงกึ่งแห้งแล้ง สีสัน ลวดลายและขนาดแตกต่างกันไป แต่ตุ๊กแกจำนวนมากมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือแผ่นปลายเท้าพิเศษ ที่ช่วยให้มันเกาะผนังเรียบๆเพดานทาสีลื่นๆ หรือแม้แต่กระจกใสได้อย่างมั่นคงน่าอัศจรรย์ เมื่อซูมเข้าไปใกล้ ๆ ที่ปลายนิ้วของตุ๊กแก เราจะเห็นแผ่นเนื้อคล้ายขั้นบันได เรียงตัวเป็นแนว ๆ ตามความยาวนิ้ว แผ่นเหล่านี้เรียกว่าลามิลล่า บนลามิลล่าแต่ละแผ่นไม่ได้เรียบโล่ง แต่ปกคลุมไปด้วยขนจิ๋วจำนวนมหาศาล เรียกว่าเซตา เซตาแต่ละเส้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางระดับไมโครเมตร และที่ปลายเส้นหนึ่งยังแตกออกเป็นพู่เล็กๆ อีกหลายร้อยปลาย เรียกว่าสเปจูลา ซึ่งมีขนาดเล็กลงไปถึงระดับนาโนเมตร เมื่อสเปจูลาเล็กๆ เหล่านี้ถูกกดให้แนบสนิทกับพื้นผิวเรียบ แรงยึดเหนี่ยวระดับโมเลกุล หรือแรงแวนเดอร์วาลส์จะเริ่มทำงาน แรงจากปลายหนึ่งปลายเดียวอาจน้อยจนแทบรู้สึกไม่ได้ แต่เมื่อรวมกันเป็นล้านๆปลายใต้เท้าตุ๊กแกเพียงข้างเดียว แรงยึดเกาะที่ได้ก็เพียงพอที่จะให้มันเกาะกระจก หรือเพดานเรียบๆได้อย่างแนบแน่น หากกาวที่เราใช้ในชีวิตประจำวันยิ่งเหนียวยิ่งลอกออกยาก ตุ๊กแกกลับทำตรงกันข้าม หัวใจสำคัญอยู่ที่ทิศทางแรงและมุมที่ใช้ดึงออก เวลาตุ๊กแกต้องการให้เท้าติดพื้น มันจะกดเท้าเบาๆ แล้วเฉือนหรือลากไปเล็กน้อย การเคลื่อนแบบนี้ช่วยให้เซตาและสเปจูลาจัดตัวในองศาที่แนบพื้นผิวได้เต็มหน้า แรงยึดเกาะจากโมเลกุลจำนวนมหาศาลจึงถูกเรียกมาใช้พร้อมกัน เมื่อถึงเวลาต้องก้าวเดินหรือเปลี่ยนตำแหน่ง ตุ๊กแกจะม้วนปลายนิ้ว ยกส่วนหนึ่งของแผ่นเท้าขึ้นมาทีละด้าน คล้ายกับเราค่อยๆ ลอกเทปกาวจากมุมด้านหนึ่ง เพียงเปลี่ยนมุมดึง แรงยึดเกาะก็ลดลงอย่างรวดเร็ว เท้าจึงหลุดจากพื้นผิวภายในเสี้ยววินาที โดยแทบไม่ต้องใช้แรงกระชาก นี่คือกาวแห้งที่ควบคุมได้ ติดแน่นเมื่อกดเฉือนในมุมที่ใช่ และปล่อยได้ทันทีเมื่อเปลี่ยนมุมเป็นการลอกออกอย่างนุ่มนวล แม้เท้าตุ๊กแกจะดูเหนียวมหัศจรรย์ แต่มันก็มีข้อจำกัดเช่นกัน พื้นผิวที่เหมาะกับตุ๊กแกคือ พื้นผิวเรียบหรือละเอียดในระดับไมโคร พื้นผิวที่สะอาดไม่เปรอะคราบน้ำมันมากเกินไป พื้นผิวที่ให้สเปจูล่าแนบได้เต็มหน้า ในทางกลับกัน พื้นผิวที่มีพลังผิวต่ำมาก เช่นเทฟลอน หรือพื้นผิวที่เคลือบด้วยน้ำมันและสบู่ลื่นๆ จะทำให้สเปจูล่าแนบได้ไม่ดี แรงยึดเกาะจึงลดลงมาก ถ้าพื้นผิวขรุขระเป็นหลุมลึกเกินไป มีเหลี่ยมคม ปลายสเปจูล่าเล็กๆ ก็อาจแตะได้เพียงบางส่วน พลังยึดเหนี่ยวจึงทำงานไม่เต็มที่ ในบางสภาพ ความชื้นอ่อนๆ ช่วยให้สเปจูล่าแนบได้ดีขึ้น แต่ถ้าพื้นผิวแฉะมาก หรือมีน้ำปกคลุมเป็นชั้นหนา น้ำจะกลายเป็นตัวคั่นกลางระหว่างปลายสเปจูล่ากับพื้นผิว แรงก็จะหายไปเช่นกัน ปัญหาหนึ่งของกาวทั่วไปคือ ยิ่งเหนียวยิ่งจับฝุ่น แต่ปลายนิ้วของตุ๊กแกกลับไม่ค่อยมีคราบฝุ่นหนาๆสะสม หนึ่งในคำอธิบายคือ ฝุ่นส่วนใหญ่ยึดติดพื้นมากกว่าเท้าตุ๊กแก ทุกครั้งที่ตุ๊กแกกดเท้าลงแล้วม้วนปลายนิ้วเพื่อปล่อยพื้นผิว แรงดึงในมุมที่เหมาะสมทำให้ฝุ่นที่ติดหลวมๆถูกทิ้งกลับลงไปบนพื้นมากกว่าติดอยู่บนสเปจูล่า การเดินไปเรื่อยๆ ของมันจึงกลายเป็นระบบทำความสะอาดปลายเท้าในตัวเอง โดยไม่ต้องเลียเท้า ไม่ต้องล้างน้ำ แต่ให้ฟิสิกส์ของแรงยึดเกาะ แรงลอกจัดการฝุ่นออกไปทีละนิดในทุกย่างก้าว คำว่าตุ๊กแกครอบคลุมกลุ่มสัตว์ที่หลากหลายมาก บางชนิดอาศัยอยู่บนกิ่งไม้ เปลือกไม้ ใบไม้ พื้นผิวธรรมชาติแบบนี้มีทั้งความขรุขระและความเปียกชื้นหลายระดับ เซตาและลามิลล่าของตุ๊กแกกลุ่มนี้จึงพัฒนาให้เหมาะกับพื้นผิวธรรมชาติเป็นหลัก ในขณะที่บางชนิดอาศัยใกล้บ้านเรือนมนุษย์ ทั้งผนังเรียบ กระจก กระเบื้อง แผ่นเท้าของมันจึงกลายเป็นข้อได้เปรียบพิเศษ บนพื้นผิวสมัยใหม่ที่มนุษย์สร้างขึ้น ความหนาแน่นของเซตา ขนาดและรูปร่างของสเปจูล่า รวมถึงจำนวนลามิลล่าในแต่ละนิ้ว แตกต่างกันตามสายพันธุ์ ทั้งหมดนี้คือผลของการปรับตัวระยะยาวให้เข้ากับบ้านและพื้นผิวที่ตุ๊กแกแต่ละชนิดใช้ชีวิตอยู่ เมื่อเรามองตุ๊กแกวิ่งบนผนังหรือกลับหัวอยู่บนเพดาน สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ คือการควบคุมแรงเฉือนอย่างละเอียด ตุ๊กแกแบ่งแรงยึดเกาะออกเป็นนิ้วนิ้ว นิ้วหน้า นิ้วหลัง กด เฉือน แนบ สลับกับปล่อย ม้วน ลอก ปลายนิ้วจึงดูเหมือนกลิ้งไปข้างหน้ามากกว่าการวางยกแบบแบนๆ ความยืดหยุ่นของลามิลล่าและการจัดเรียงเซต้าให้เอียงไปในทิศทางเดียวกัน ช่วยให้มันควบคุมทิศทาง เลี้ยว หยุด หรือเร่ง บนพื้นผิวตั้งฉากหรือเหนือศีรษะได้อย่างแม่นยำ
และนี่คือ ตุ๊กแก เทพเท้ากาวที่ยึดติดได้และลอกออกได้ง่าย หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณ แล้วอย่าลืมกดติดตามศาสน์ของธรรมชาติ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรา แล้วเจอกันใน episode หน้า